รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
จากการเปิดสนามรบอย่างเกรียงไกรในสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ทราบแล้วว่าในหนึ่งทัพสงครามทำมือ ประกอบไปด้วย ทัพนักศึกษา สาม คน ผู้เสริมทัพซึ่งเป็นศิลปินนักแสดงหนึ่งคน และผู้เชี่ยวชาญทางหัตถศิลป์หนึ่งคน และในสนามรบครั้งนี้ แต่ละทัพจะต้องปะทะกับผู้เจนทัพที่จะมาคอยวิจารณ์ผลงานอีก สาม ท่าน กรำศึกรอดมาได้ สิบเอ็ด ทัพ แต่สัปดาห์นี้จะมีเพียง ห้า ทัพเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ มาลุ้นกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SACICT War Craft สงครามทำมือครับในตอนนี้ของรายการจะเป็นตอนที่เราจะได้ทราบผลว่าห้าทีมที่เข้ารอบสุดท้ายจะเป็นใคร mentor ทั้งสามท่านและผู้เชี่ยวชาญอีกห้าท่านพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เข้ารอบสุดท้ายเราไปดูกันครับว่าห้าทีมสุดท้ายเป็นใคร ตอนนี้ผลจากคณะกรรมการอยู่ในมือผมแล้วนะครับจากสิบเอ็ดทีมที่มาในวันนี้จะเหลือเพียงห้าทีมที่ได้ไปต่อ เราจะประกาศผลกันทีละกลุ่มเราจะเริ่มจากทีมแสนสารหัส ทีมของคุณ ไม่ได้ไปต่อครับ
เอาละสิครับ แค่สามทีมแรกแสนสารหัสก็ต้องกลับบ้านเป็นทีมแรก อีกสองทีมจะอยู่หรือจะไปมาลุ้นกันครับ
เจ้าตัวกลม เข้ารอบครับ
ตั้งแต่รอบสิบทีมแล้วเราก็อยากเข้าหนึ่งในห้า
พิกุลนาคราช เข้ารอบครับ
ผ่านไปสามทีมกลับบ้านไปแล้วหนึ่งและสองทีมต่อไปนี้ใครคือผู้ถูกเลือกไปฟังกันครับ
เริ่มจากเพิ่งจะคิดออกครับ คุณเข้ารอบครับ และต่อไปคือ Control G ไม่ผ่านครับ คันไม้คันมือ ไม่ผ่านครับยังไม่ใช่ทีมที่จะผ่านเข้าไปครับ นฤดี ไม่ผ่านเช่นเดียวกันครับเชิญครับ ติงติง ไม่ผ่านครับขอบคุณครับ
ผ่านมาแล้วครึ่งทางลุ้นกันขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะต่อจากนี้ไปจะมีอีกสองทีมเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ
เริ่มจาก Craft Native ทีมของคุณ เป็นทีมที่ สี่ครับ เชิญครับ
รู้สึกดีใจมากครับ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง รู้สึกว่าขอบคุณพ่อแม่ขอบคุณที่ทำให้เราได้เกิดมา แล้วก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ได้นะครับ ขอบคุณในตัวเองจริงๆครับ
เหลืออีกตำแหน่งเดียว ที่จะไปต่อเป็นทีมที่ห้าที่จะผ่านเข้าไปในรอบสุดท้าย เราเหลือ เจ วาย จี กับ The Emperor The Emperor ครับไปต่อครับ เจ วาย จี ขอบคุณครับ
และนี่คือชมหน้านักรบกล้าห้าทัพแห่งศักดิ์สิทธิ์ War Craft สงครามทำมือ ทีมเพิ่งจะคิดออก ทีมพิกุลนาคราช ทีมเจ้าตัวกลม ทีมคราฟเนทิก ทีม The Emperor
งานออกแบบของคุณมาจากสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุดความฝันของคุณหรืออะไรก็ตามแต่จินตนาการก็ตามแต่แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือสิ่งที่สร้างได้จริงผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ได้จริงเพราะฉะนั้นโบนัสคือการทำงานร่วมกับครูช่างศิลป์ในระดับดีที่สุดของประเทศไทย
ทีมคราฟเนทิกกับคุณเรืองยศนานพิวงศ์ครูช่างศิลปหัตถกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วิสาหกิจชุมชนสหกรณ์จักสานกก ตำบลเหล่าพัฒนา จังหวัดนครพนม ทีมพิกุลนาคราช กับรองศาสตราจารย์วาสนาสายมา ผู้ชนะเลิศการประกวดผลิตภัณฑ์หัตถกรรมเชิงสร้างสรรค์ หรือ Innovation Craft Award ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ผลิตงานจักสานไม้ไผ่ จังหวัดเชียงใหม่ทีม The Emperor กับคุณมนัทพงษ์เส้งหวดทายาทช่างศิลปหัตถกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หัตถกรรมกระจูดวันนี จังหวัดพัทลุง ทีมเจ้าตัวกลม กับคุณณัฐรวีเดือมขันมณีทายาทช่างศิลปหัตถกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กลุ่มอาชีพสตรีจักสานป่านสอนนารายณ์ จังหวัดเพชรบุรี ทีมเพิ่งจะคิดออกกับคุณคมกริตบริบูรณ์ทายาทช่างศิลปหัตถกรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักสานด้วยไม้ไผ่ จังหวัดชลบุรี และนี่คืออีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่แต่ละทีมจะได้ผู้เสริมทัพเป็นนักแสดงชื่อดังอีก ห้า ท่าน แพนเค้กเคมนิจจามิกร ทีมพิกุลนาคราช
พี่กุลนาคราชค่ะ
พี่แพนเค้ก
ตูมตามยุทธนาปึ้งกลาง ทีมคราฟเนทิก
ขอเสียงครับเดชิงหน่อยครับ
ไอ้ตุ่มตามครับ ยินดีต้อนรับเข้าทีมพวกเขาครับ มาครับ
จิ๊บปกฉัดเทียมชัย ทีมเพิ่งจะคิดออก
เพิ่งจะคิดออก อยากจะบอกว่าได้จับปากค่ะ
พี่จีเปรี้ยวจีดเลยค่ะ สุดแซ่บ
บุโกะธนชพันธ์บูรณาชีวาวิไล ทีม The Emperor
Emperor สวัสดีค่ะ
ได้ยินมาว่าพี่ปุ๊กโกะเนี่ยเป็นคนเก่งมากค่ะ แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ใจดีค่ะ
นิวชัยพล จูเลียนภูพาร์ต ทีมเจ้าตัวกลม
เจ้าตัวกลม สู้ครับ
โห ปังมาก
พอมาเจอกลุ่มนี้ มันพรหมลิขิตชัดๆเลยค่ะ
Mentor เตรียมตัวช็อกได้เลยค่ะ
อันนี้พี่ขอคอมเมนต์ภาพรวมก่อนนะ คิดเยอะ คิดมาก complicate
เอาละครับน้องๆ พี่ๆ ทุกทีมครับ ตอนนี้สมาชิก ห้า คนของทีมได้พบกันหมดแล้วนะครับ ผมจะเรียนย้ำอีกครั้งถึงโจทย์ของงานของเรา Today Life Craft Modern Simplify Beauty และเป็นนวัตกรรม Innovation ด้วย น้องๆ จะต้องมีผลิตภัณฑ์ สาม อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกจะต้องเกี่ยวกับแฟชั่น อันที่สองจะต้องเกี่ยวกับเครื่องใช้และการตกแต่ง และอันที่สามจะต้องเป็นนวัตกรรม ผมจะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงต่อจากนี้ไปให้ทุกท่านได้เจอเจอกันเอานำเสนองานออกแบบของแต่ละคนแล้วดูว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นอย่างไร ผมพร้อมกับ mentor อีก สาม ท่าน จะไปลุยพวกท่านแล้วว่ามีอะไรคิดถูกคิดผิด หนึ่ง ชั่วโมงจะเริ่มณบัดนี้ครับ
ต้องบอกก่อนว่าน้องเขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะแบบฉลาดมากๆเลยเพราะว่ากระจูดเนี่ยพอมันสานเป็นกลมๆได้แล้วเนี่ยในเส้นกระจูดเส้นเดียวเนี่ยเราสามารถทำเป็นสี ombre ก็คือไล่สีเข้มไปยันสีอ่อนได้
พวกเราทุกคนเนี่ยก็ได้เก็บ detail ต่างๆเอามาพัฒนาผลงานพวกเราให้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น
ช่างอะพาไปดูของจริง mentor เตรียมตัวช็อกได้เลยค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คงต้องเป็นไม้ไผ่มันอาจจะเอาส่วนอื่นมา mix แล้วหาเทคนิคและวิธีการทำที่ทำให้มันรู้สึกว่ามันมันสามารถที่จะใช้จริงได้โครงสร้างของมันทุกอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะดัดแปลงเป็นรูปทรงอะไรได้หมด
เห็นแบบนี้รู้สึกมั่นใจมากเลยค่ะ จริงๆ โดยส่วนตัวชอบอะไรที่เป็นแบบงานจักสานงานดีไซน์แบบนี้อยู่แล้ว แล้วพอมาเจอกลุ่มนี้ มันพรหมลิขิตชัดๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ จริงไหมคะ
ใช่
พร้อมไหมคะพร้อมค่ะมา ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ได้ดูผลงานแล้ว มีไอเดียมาอยากจะเสนอพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน น่าจะน่าจะเป็นทิศทางที่ดีมาก ผมว่า potential ที่จะแบบไปมีเยอะมากครับ
หนักใจมาก จริงเหรอคะ
สอนง่ายเข้าใจอะไรแล้วเข้าใจพูดแล้วเข้าใจง่าย
พอเรามาเห็นไอเดียผลงานที่น้องๆเขาคิดค้นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเข้าถึงง่ายมันเข้ากับสไตล์เราถึงแม้ว่าเราไม่ได้เรียนตรงนี้มาแต่บอกเลยว่าเราใช้ประสบการณ์ของเราเนี่ยเข้ามาใส่ในผลงานมาเป็นไอเดียให้กับเขาแล้วน้องเขารับฟังเยอะมากๆ
ไอเดียดีมากที่เอาพวกพลาสติกมามาใช้แล้วแล้วมันเป็นไปได้จริงไม่ได้จริงยังไง
มันก็ต้องมันก็ต้องทดลองกันดูมันต้องทำให้ได้
น้องๆเขาใช้ innovation ไม่ได้เข้ามาแค่ใน product product ชิ้นเดียว แต่ innovation ครั้งนี้มันคือการ recycle คือการ save the world ด้วย ถุงแกง ถุงพลาสติกที่เราซื้อของมาเขาเอามารีด รีดด้วยความร้อนแล้วมันทำให้มันมี texture ที่สามารถแข็งเหมือนไม้ แล้วก็มาผนวกกับการจักสานที่มันเป็นแบบไทยของเราเนี่ยค่ะ ขึ้นมาเป็น product มันเลยยากครูช่างตอนนี้ก็คือเป็นอะไรที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูก
ก็ไม่หนักจะปวดหัวฮะ
ครู
ต้องมันก็ต้องเป็นเรื่องทดลองใหม่กันหมดเลยนะครับ เอ่อเราเคยทำงานอนุรักษ์มาเจอกับเรื่องใหม่ๆอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องก้าวต่อไปด้วยกัน
อันนี้เนาะ มึงเขาสิตั้งใจเสียดเอียง เอาเอาเอาสิ่งของมันอะ
ตอนแรกก็คิดว่าเซลเสื้อกบมาเฮ็ดเป็นแบบว่ากระเป๋ากระเป๋าที่มันเก๋ขึ้นที่มันมันแบบพกพา
อ่าใส่วัตถุดิบบ้านเฮา
แม่นะครับ
ครับเอามาเฮ็ดเป็นกระเป๋าเนาะแม่นบอก
ว่าเป็นจุดแข็งของของทีมนี้ คือน้องๆไม่ได้แค่ดีไซน์ ไม่ได้แค่ออกแบบไม่ได้แค่คิดไอเดียใหม่ๆแต่มันมาจากราก เพราะว่าทุกคนทุกคนให้ความสนใจกับประวัติศาสตร์ให้ความสนใจกับที่มาที่ไปเพราะเมื่อกี้นี้ได้มีการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ น้องๆเบนเข็มไปทางที่มันมาจาก จิตวิญญาณ
พอได้มาเจอ
ได้รู้จัก
ประทับใจมากรู้จักรู้จักกันแล้วดีใจมากที่ได้อยู่กับหนูหนูคนรุ่นนี้จะรักงานสานจะหายากมาเจอในจุดนี้แล้วก็ประทับใจมากก็น้ำตาจะร่วง
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เมื่อทั้งห้าทีมต้องขึ้นนำเสนองานต่อผู้เจนทัพทีมไหนจะรอดทีมไหนจะร่วงเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันครับ
ที่ว่านี้ไม่ตอบโจทย์ที่สุดเลย ที่ว่านี้มันไม่ใช่
แพนเค้กทีมพิกุลนาคราชดูเหมือนจะมั่นใจในศักยภาพของทีมตัวเองมากเพราะก่อนหน้านี้ทีมพิกุลนาคราชได้มีโอกาสไปค้นคว้าข้อมูลจากสารเพิ่มเติมที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง และตอนนี้ก็หมดเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วศึกหนักกำลังจะเริ่มเมื่อทั้งห้าทีมต้องนำไปเสนอ sketch design กับผู้เจนทัพฝีปากกล้าทั้งสามท่าน
เราจะเริ่มจากทีมแรกที่จะมานำเสนอต่อ mentor ครับ
ทีมพิกุลนาคราชที่ดูเหมือน top form แต่กลับต้องเจอศึกหนักตั้งแต่ยังไม่รบเมื่อผู้เสริมทัพแพนเค้กมีภารกิจด่วนไม่สามารถร่วมนำเสนองานได้มาลุ้นกันครับว่าผู้ร่วมทีมทั้งสามคนจะรอดหรือจะร่วง
ตัวสร้อยของเราเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นรูปแบบให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ
สิ่งที่พี่เป็นกังวลและอยากให้ไปทำการบ้านก็คือเรื่องของพื้นผิวนะครับเพราะว่าเวลาพื้นผิวที่อยู่บนผิวหนังนะมันต้องใส่สบายเนาะสองคือเรื่องของการดีไซน์เมื่อกี้เราพูดว่าเราจะใช้แค่ไผ่อย่างเดียวแล้วทำเป็นสร้อยโดยที่ไม่ผสมวัสดุอื่นพี่ว่ามูลค่าของสร้อยคอเส้นไผ่ถึงแม้จะทำให้ refine แล้วเอาเส้นเล็กมาปั่นให้เป็นสร้อยมูลค่ายังไม่มาอาจจะต้องใส่งานดีไซน์ใส่งานครีเอทีฟเข้าไปอีก
โคมไฟอันนี้เนี่ย เราได้มีการสเปควัสดุว่าเราจะใช้มาสามวัสดุแต่พอเราจะปรับเปลี่ยนเป็นไผ่แล้วเนี่ยเราเลยเห็นได้ว่าไผ่สามารถทำหลากหลายรูปแบบมากขึ้นก็คือสามารถเป็นเส้นได้ด้วยเราก็เลยจะปรับเปลี่ยนตัวเส้นเนี่ยให้เป็นตัวไผ่ไปเลยค่ะ
เรื่องของโคมไฟเนี่ยเรื่องรูปทรงเนี่ยที่มันแหลมๆเหมือนดอกไม้เนี่ยมันอาจจะอันตรายสำหรับคนเพราะว่ามันทิ่มลงมาทีนี้ลองไปเปลี่ยนรูปทรงซะหน่อยแล้ว pattern เนี่ยมันมีหลากหลายมากขอให้เป็น pattern เดียวแล้วก็จุดมุ่งหมายของการที่เราจะไปใช้เนี่ยเป็นกลุ่มคนวัยรุ่นเนี่ยเอาไปใช้ตรงไหนต้องดูให้ดี
กระเป๋าของเรานะคะเราตั้งใจที่จะเอานำตัวจักสานของเราที่เป็นวัสดุหลักเป็นไผ่อยู่แล้วเนี่ยนำมาปรับเปลี่ยนใช้กับตัวเป็นกระเป๋าของสเก็ตบอร์ดได้ด้วยค่ะ
บอกว่าเราเอาวัตถุดิบหลักมาใส่ แต่วัตถุดิบหลักอ่ะมีอยู่ในชิ้นงานอ่ะไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย พี่ว่าเนี้ยไม่ตอบโจทย์ที่สุดเลย พี่ว่านี้มันไม่ใช่
ตอนนี้เป็นเวลาการนำเสนอแบบร่างของทีมเพิ่งจะคิดออกเชิญครับ
ตัวกระเป๋าวัสดุจากไม้ไผ่นะสานครับและด้านบนเนี่ยจะเป็น ถุงพลาสติกสานครับ
ผลงานชิ้นที่สองนะคะได้รับแรงบันดาลใจจากเวลาเราเดินตลาดนะคะเราจะใช้ถุงพลาสติกเยอะผลงานชิ้นนี้จะสามารถช่วยลดขยะได้เพราะว่าเราสามารถบรรจุใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะแล้วก็ทำจากไม้ไผ่ค่ะแล้วก็แทรกแซมด้วยพลาสติกรีไซเคิลค่ะ สามารถเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดได้สะดวกค่ะ
ส่วนอันนี้นะครับเราดีไซน์ inspire มาจากนักวาดรูปต่างๆนะครับที่จะต้องมีกล่องดินสอเป็นของตัวเองปรับเปลี่ยนรูปแบบของกล่องดินสอให้มันเป็นรูปแบบที่มัน basic และ simple แต่ว่าเรานำฟังก์ชันตรงนี้มาทำให้มันแบบง่ายในการหยิบมาใช้งาน
สเก็ตสื่อสารดีมากสเก็ตเตะตามากนะแล้วก็
present ด้วยภาพดีมาก
คืออยากอยากเห็นแล้วอยากอยากรู้จักงานเลยอะ แต่งานจะดีหรือไม่ดีอีกเรื่องนึงนะ
ค่ะสำหรับตัวกระเป๋านะคะก็จริงๆชอบที่มีการจัดคุมโทนสีแต่ในใจคิดว่าเอ๊ะการที่ใช้วัสดุรีไซเคิลตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่าทดลองใช้ก็เลยไม่มั่นใจว่า
ที่เห็นด้วย
มันใช้ได้จริงไหม
ที่เก็บน้ำเนี่ยไม้ไผ่อะมันมันอยู่กับความชื้นไม่ได้ความชื้นมันทำให้ไม้ไผ่เนี่ยมันมีเชื้อรามันก็ทำให้ตัวนี้ไม่มีผลดีกับการใช้
ที่สามเทคนิคคืออะไร
คือเทคนิคของเราเนี่ยมันจะเกิดจากฟอร์มที่มันยืดหดนะครับ
คือจริงๆชิ้นฟอร์มเนี่ยสวยมากแต่มันต้องเกิดจากไม้ไผ่กระบอกเดียวตรงนี้แหละคือ key ว่าอยู่ต้อง craft ต้อง เป๊ะมากๆเลย
ครูช่างแนะนำให้เป็นการทอแบบนี้ค่ะ ชิ้นหนึ่งเป็นการทอทึบ ชิ้นต่อไปจะเป็นการทอที่สามารถยืดหดได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชิ้นทึบอีกทีค่ะ
อ่ามันก็มันก็ไม่เลวแต่ว่าถ้ากลับไปสเก็ตเดิมแล้วแล้วหาวิธี work กับมันได้เนี่ยพี่ว่ามัน sophisticate กว่าเยอะ
แล้วถ้ามันเกิดได้จริงมันนวัตกรรมนะ
ใช่ครับ
และตอนนี้ก็มาถึงคิวของทีม ดี เอ็ม เพอร์เลอร์นะครับ
ครับ อันดับแรกนะครับคือตัวกำไลครับ เราพัฒนาให้มีความทันสมัยและนำไปสู่ระดับโลกมากขึ้นครับ โดยใช้พื้นฐานมาจากน้ำและลมของพระพิรุณนะครับ ที่มียานพาหนะคือพญานาค ซึ่งเราได้เพิ่มเทคนิคการสานครับ สานคู่กับพลาสติก thermochromatic ครับที่สามารถเปลี่ยนสีได้เวลาโดนน้ำเนี่ยครับ เพิ่มมูลค่ามากขึ้นโดยการใช้เครื่องเงินครับ แล้วก็ ฝังตัวชวารอฟสกี้เข้าไปครับ
ต่อไปนะคะเป็นชิ้นของประพายค่ะ เป็นเครื่องพ่นไอน้ำค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะ develop เพิ่มตัวฐานขึ้นมานะคะ ตัวฐานเนี้ยจะมีพื้นที่ที่จะใส่เอ่อเครื่องกลที่ทำให้เกิดดนตรีหรือว่าเสียงนะคะ
ทำการปรับ position ของการวางตำแหน่งครับ จากที่เราวางบนพื้นโต๊ะนะครับเราก็ปรับให้เป็น chandelier ครับ โดยใช้เทคนิคของ Paint Lighting อะครับ เมื่อผู้คนที่อยู่ภายใต้บริบทของพื้นที่นี้ก็จะได้รับแสงครับทำให้บนผิวเขาเนี่ยก็จะมีการ paint เกิดขึ้นด้วยแสงนั่นเองครับ ได้นำ inspiration จากดวงอาทิตย์ครับ ขยายความออกไปครับ เป็นจักรวาลนั่นเองครับ
อันนี้พี่ขอ comment ภาพรวมก่อนนะ คิดเยอะ คิดมาก complicate ตอนนี้กลับไปโฟกัสของ core ของงานดีไซน์ก่อน ว่ามันคืองานจักสานและอะไรคือฟังก์ชันอะไรประโยชน์ที่นำไปใช้ แล้วก็พี่คิดว่ามันเป็นไอเดียตอนนี้เล่าว่ามันมีสวารอฟสกี้นี่สำหรับพี่นะพี่เรียกว่ามันเป็นไอเดียแบบสิบวันโลกจะแตก
ตอนนี้จะถึงเวลานำเสนอแบบร่างของทีมเจ้าตัวกลมครับ เชิญครับ
ดีไซน์ของเราที่คิดมาก็คือเป็นการพับกระเป๋าแบบโอริกามิอะค่ะแบบว่าสามารถพับเก็บได้ เมื่อเราเอาของวัสดุเข้าไปมันก็จะแบบขยายใหญ่ได้ เวลาเราไม่ใช้เราก็เก็บให้เล็กลงได้เลยค่ะ ทางครูช่างอะค่ะ ได้แนะนำมาว่าให้ใช้วัสดุเสริมก็คือการใช้ผ้า ใช้ผ้าในการเป็นรอยต่อระหว่างรอยพับอะค่ะ เพื่อให้วัสดุมีการพับขึ้นได้ด้วยค่ะ
ในส่วนของตั่งนะคะพบปัญหาก็คือในส่วนของป่านอะเวลานั่งแล้วมันยวบ และในส่วนที่เราออกแบบมามันไม่ตอบโจทย์ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเป็นเก้าอี้แคมปิ้งเป็นการผสม material โดยการอาจจะเป็นใช้ผ้า canvas หรือว่าเป็นผ้าตาข่ายฟองน้ำโดยที่เราจะโชว์ลายป่านศรนารายณ์ข้างหลัง
อ๋อพอพับแล้วถึงจะเห็นลวดลายของป่าน
ใช่ครับผมหรือว่านั่งอยู่ด้านหลังจะเป็นด้านหลังถ้าคนมาเดินมาด้านหลังจะเห็นลายอยู่ด้านหลังแทน
แล้วมันจะโชว์อะไรอ่ะ เห็นเฉพาะที่เวลาเราไม่ใช้งานเนี่ยนะมันจะเกิดประโยชน์อะไรอ่ะ ในใจอาจจะต้องตอบคำถามว่าทำไมเขาต้องซื้อเก้าอี้อันนี้ แล้วพี่ยังไม่เห็นจุดเด่นของการที่เราจะใช้เทคนิคการสานให้มันเกิดลายหรือความยืดหยุ่นหรือการรับน้ำหนักของป่านศรนารายณ์อย่างเงี้ยคือพี่ไม่เห็นดีไซน์ตรงนั้น
ในส่วนของดวงนงนะคะ จากอันเก่าก็คือมันเป็นโคมไฟที่ห้อยลงมา มันมีปัญหาก็คือมันกินไฟแล้วก็ความสวยงามมันไม่เหมาะ ทีเนี้ยเราก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าเรา fix ไปเลยว่ามันเราจะทำเป็นโคมไฟโต๊ะกินข้าวในแนวยาว
เพราะว่าด้านบนสุดมันมันแสงสว่างมันก็ไม่ถึงข้างล่างอยู่ดี เลยทำเป็นแนวนอนยาวเลยดีกว่า แล้วแต่ละอันเนี่ยไซส์คนละไซส์กัน เราจะใช้เป็นขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว สานสลับกับป่านศรนารายณ์เพื่อให้ตอนตรงตรงพลาสติกเนี่ยแสงจะลอดออกมาได้ ก็จะเป็นเป็นแสงลอดมาจากโคมไฟตรงนั้นครับ
ทีนี้รูปทรงของโคมไฟไม่จำเป็นจะต้องไปทำโต๊ะกินข้าวหรอก แต่เรื่องของการทำ proportion หรือการจัด installation มันมีความสำคัญมาก อันนี้จะทำให้ ผลงานเนี่ยมันมีบทบาทกับคนมากกว่า
นี่คือทีม คลาสเนทิก
คือเราจะเอาเทคโนโลยี Digital Fabrication เนี่ยมาผสมผสานกับงานจักสานดั้งเดิม ตัวกระเป๋าของเราเนี่ยจะประยุกต์เข้ากับเสื่อกก โดยที่จะมี สี่ โค้ดก็คือ Transform Functional Fashion และ Customize ก็คือคนจะสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างหรือรูปทรงของกระเป๋าได้ หนึ่ง กระเป๋าสามารถเปลี่ยนการใช้งานได้เพิ่งเป็นกิมมิคของตัวพระธาตุที่คนจะไปไหว้ตามวันเกิดครับ ต่อมานะครับคือ Furniture Decorative อ่ะเราเลือกที่ทำเป็น stool มานั่งที่จะสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่เป็นเรื่องของแปดชนเผ่าครับเราคิดว่าเราจะทำลายแตกต่างกันมาซ้อนทับกันนะครับโดยมีตัวโครงครอบเมื่อเราแบบว่าเบื่อลายนี้เบื่อลายชนเผ่านี้อาจจะแบบเปลี่ยนชนเผ่านี้ขึ้นมาแทน ซึ่งตัวเนี้ยครับมันสามารถเอามาติดกับผนังเพื่อเป็นกรอบรูปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปนั่งอย่างเดียวมันสามารถติดบนผนังก็ได้ หรือว่าเป็นจานรองก็ได้ครับเราสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีเสียงครับเรารู้สึกว่าตัวเสื่อกกเนี่ยมันจะทำให้เกิดความก้องกังวานมากยิ่งขึ้นเราดึงจุดเด่นของ material ของเราเนี่ยมาจากสานกลายเป็นลำโพงครับซึ่งลำโพงครับ โดยตัวแผ่นหน้า surface เนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราประยุกต์เข้าได้ว่าเป็นชนเผ่าเหมือนกันครับแต่เราไม่ใช่ลายจักสานเราใช้การสกรีนหรือว่าการปักเพื่อสร้าง movement เวลาเปิดเสียงนั้นมันก็สามารถเคลื่อนไหวได้ครับ
กระเป๋ากับอีกสองชิ้นหลัง disconnect และอีกอย่างรูปทรงกระเป๋าเห็นทั่วประเทศไทยเห็นทุกตำบล
ชิ้นต่อไปครับ
เป็นเก้าอี้แล้ว
มันจะประกอบเป็นลายอื่นได้ยังไงครับ
เออมันคือการซ้อนทับกันของแต่ละอันครับ
จริงๆถ้าเอากลุ่มสีตรงนี้ไปอยู่ในดีไซน์แรก
พวกคุณใช้สีเก่งเป็นทีมที่ใช้ palette สีเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจุดเด่นของพวกคุณคุณเอาจุดเด่นเรื่องการใช้ palette สีไป develop ในทุกๆงาน
ชิ้นที่สามครับลำโพงของคุณ
มันก็ทันสมัยดีจริงๆแล้วเนี่ยเราทำแปดชนเผ่าเนี่ยนะฮะในนครพนมเขาก็มีการทอผ้าอยู่ด้วยเอาลักษณะของการทอผ้าที่เป็นลายชนเผ่าของเรานั้นนะมาใช้ในการหุ้มด้านหน้าเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ลำโพงมันเป็นการทำงานประติมากรรมที่เป็นหัตถกรรมแล้วมันตั้งโชว์ด้วย
แต่ขอชมเชยนะว่าเป็นทีมแรกที่สามารถใช้อันหนึ่งไอเดียแล้ว develop ได้ทั้งสาม product ได้เป็นทีมแรกเลย
ทุกคนมีความอินแล้วก็รักในวัฒนธรรมในสิ่งที่เป็นอยู่ของของหมู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยฮะเอามา combine กันสิเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ มาปั่นรวมกันให้มันเป็นงานขึ้นมา
รอดูรอดูตื่นเต้น
อยากทราบไหมครับว่าผู้เจนทัพทั้งสามชอบไม่ชอบทีมไหนบ้าง
ที่ชอบก็จะเป็นทีมลำโพงฮะ
เหมือนกันก็ชอบทีมลำโพงนึกว่าเขาทำการบ้านมาดีมาก
ทีมจิ๊บปกฉัดก็ชอบแต่ทีมของตูมตามเนี่ยมีความ modern
จริงๆนุ้ยห่วงทีมของ จิ๊บเพราะว่าเขาดันจะไปคิดว่าจุดเด่นของเขาอะคือการใช้ของ reuse
มันจะหักได้ง่ายมาก
พี่ว่าหลงทาง
ความสวยความดีที่คิดไว้ในจินตนาการหรือในความฝันเมื่อมาเจอกับความเป็นจริงแล้ว มีหลายอย่างที่ต้องการการพัฒนา ติดตามชมได้ใน SACICT War Craft สงครามทำมือ ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีช่องอมรินทร์ เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้า
คำว่าจิวเวลรี่นะเวลานี้ทำด้วยไผ่เนี่ยไม่รู้มันมันพอที่จะขายจิวเวลรี่หรือเปล่า
ให้เขาแบบว่าไล่สีให้ละเอียดกว่านี้ได้ไหมคะ
เรื่องมันเยอะไป เรื่องเทคนิคดีไซน์มันคือแกงโฮะ
Amarin Tiwi.